ต่อไปลาวนะ ลาวเดี๋ยวมาเฝ้ารัฐบาลกัน ลาวของวันนี้นะครับ ให้ไปเลยนะครับ อาจจะช้าหน่อย วิ่งรูด9เด้อพี่น้องนะเน้นไปที่ 9889 9669นะครับตามเลข3ตัว นะครับหางเดียวคือ6 98เลขชุดนะครับก็ตามนั้นนะเลขชุด4ตัว96 98นะครับเน้นคือ96 69 98 89นะรูดเอาเด้อนะ บางทีอาจสิขำแต่ว่ามัก สูตรมันกอดกันอยู่ตามเลขชุด4ตัวเด้อมันจะกอด96กับ98ก็เลยเอามาเป็นเลข ชุดนะครับ ถ้ามันแลนมาตามโตใส่กันมันจะเป็นเลขแค่96และ98 98ก็คือเป็นตัวเน้นบน96คือเป็นตัวเน้นล่างเพราะฉะนั้นบนล่างก็มีโอกาสเป็นไปได้ทอๆกันนะครับเพราะนั้นเอาไป ตามนี้ อาจารย์ถึง86ผมเพิ่มเป็น87ก็รู้อยู่เนาะ ถ้าให้หน่อยหางก็ถือว่าเน้นการรูดนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะจะสิให้หลายก็เพราะนั่น ให้หลายเจาะตัวเจาะตัวหลายบางคนก็สิเล่นแต่ตัวเจาะนั่นแหมก็เลยให้รู้กันก็คือเล่นตัวรูด นะครับก็เน้นรูดเอานะห้าน้อยได้ตังค์แน่นอน นะครับคันที่ไปเจาะหลายตัวหลายมันก็สิไล่ตาก็คือรู้กันก็สิเอาเฉพาะตัวเน้น นะก็คือเลขท้ายเลข3ตัวนั่นแหม เข้าใจประมาณนี้เนาะ เอา หลังจากรัฐบาลไทยนะครับผลที่ออกนี่อย่างละพี่น้อง481ล่าง90นะ เมื่อเดี๋ยวสิมาเดินต่อสำหรับ ตัวเด่นเงินล้านอ่ะใครจะเอาตัวเด่นล่างเด่น ให้ไป2ตัวเลยเนาะไม่ใช่เอาไปตัวเดียวเอาตารางก่อนดีบ่ เอาที่สำคัญนี่แหละเอาสิหาซื้อ lottery นี่แหละ นะเอาล่างก่อนเลยเนาะหาซื้อ lottery เนาะครับ เพราะฉะนั้นล่างเลย นะเด่นล่างนะครับเอาเดี๋ยวสิเขียนให้ งวดนี้เป็นงวดวันที่16นะครับ วันอังคารข้างขึ้น นะครับ16 เมษายนเด้อ เขียนนิดหนึ่ง04นะครับเดือนเมษาคือ04 67อันนี้คือวันเดือนปี ไม่แม่นเลขด้วยนี่ <laughs> อันนี้คืองวดนะครับ เดี๋ยวล่างเลยตัวเดียว นะครับ ตัวเด่นเงินล้านล่างล่างล่าง คือ ซื้ออะไรก็ได้ <laughs> ขอให้มี3นะครับ3มาได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ นะล่างมาได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบ นี่เอาตัววิ่งเงินล่างไปก่อน เอาตัวเดียวเลย ฟันเลยฟันล่าง บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้อง เลขฟันนะ เอาตัวที่มาหาซื้อ lottery นี่แหละ <laughs> เดี๋ยว lottery เดี๋ยวเขาขายประมาณ วันที่5ที่6เนาะ แม่นบ่ ที่5ที่6ก็ประมาณวันศุกร์นั่นแหละวันศุกร์ที่5เดี๋ยวสิมา ประกบให้เด้อจัก หางสองหาง นะที่มักนั่นแหละ นะหรือวันจันทร์อาจจะเต็มรูปแบบเดี๋ยววันศุกร์ก็สิมักตัวใดสิบอกไปเด้อบอกหลักหน่วยให้ นะครับเอาตัวนี้ไปนะครับเลขวิ่งเงินล้านนะบ่ทำให้ผิดหวัง นะครับประมาณนี้นะครับรัฐบาลประจำงวดวันที่16 เมษายน67เอาไปหาใส่พี่น้องว่ามักตัวใด ผู้ใดให้ตัวล่างแม่นๆเนี่ยลองเอาไปเบิ่งดู นะ แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยฟันล่างกับว่าพลาดจักเที่ยคือกันสถิติย้อนหลังในปี67นี่นะครับ อย่าลองเอาไปไล่เบิดพี่น้องทางที่ดีก็รูดเอา <laughs> ลองเบิ่งนะครับลองดูไปหาเบิ่งเด้อ lottery นะนี้คือ รูดได้ไหมคะก็ได้ตังค์แล้ว <laughs> เขาบ่ได้ห้ามเด้อล่ะพี่น้องคำว่ารูดได้ไหมแม่เจ้าคือว่าแนวนั้น รูดแห่งดีนะเนาะ รูดเนี่ยก็คือรูดล่างมันก็เล่นเฉพาะล่างแล้วมันก็ได้ตังค์เดี๋ยวเนาะรูดได้ไหมแม่ รูดเลยแต่ว่าเขาท่านนี่เปิดแต่อันนี้คือเป็นไกด์ในแนวทางไปหาซื้อ lottery นะครับหรือแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลคือล่างก็คือ lottery เน้น นั่นแหละ ไปซื้อบนบ่ได้เด้ lottery มันบ่ได้ตังค์ นะครับ อย่างนี้คือล่าง นะครับล่าง เอาทีละสเต็ปเพราะว่าหวยเพิ่งออก <laughs> เดี๋ยวเขาหวยเพิ่งออกจริงๆว่าจะให้บนล่างก็เลยเอาล่างที่มันสำคัญก่อนเนาะ นะเกิด ยังไป เห็นเขาขาย lottery มันโดนใจเฮาชอบตัวนี้บ่ลองเอาไปเทียงท้ายว่าอีหยังเนาะสิมาประกบกับของอาจารย์แต่อาจารย์มีอยู่ในใจอยู่แล้ว นะครับ ล่างถ้าล่าง18ประตูบน18ประตูล่างถ้ารูดมันก็มีแค่18ประตูเองนะครับ ก็จาก30จนไปถึง39มันสิกลับให้หมดเนาะ30 03 31 13ไล่ไปแล้วมันก็มี18หาง งั้นวะ มัน19เนาะ38 18ประตูบน10 36มันก็38 19 19ประตูบน19ประตูล่าง36 38วะ9 18 19ประตูบน19 38 19ประตูบน19ประตูล่าง อันนี้มันเฉพาะล่าง19 19หาง นะครับ ถ้ารูดล่างเด้อ ถ้าว่าอยากรูดก็วิ่งล่างเอานะบาทละ4กว่า19เพราะมันจะมีเบิ้ลด้วยเนาะมันจะมีเบิ้ล33นะ ก็เลยเป็น19ประตูคือมันกลับให้หมดเนาะ19ประตูบน19ประตูล่างแต่ล่างนี่ของอาจารย์คือฟันล่างอย่างเดียว3ล่าง นะครับถ้าจะตัดตัวเบิ้ลออกแต่ว่ามันก็เป็นไปได้หมดก็ไม่อยากตัด แต่คือพอมันมาหลักหน่วยหลักสิบเราได้นะ19ประตูนะครับ19ประตู แต่บางคน ก็บ่มักเบิ้ลก็ไปตัดออกจังซี่ก็แล้วแต่ อย่าไปหาตัดคือ19ประตูก็คือ19เลยเนาะ19ประตูบน19ประตูล่าง แต่หาซื้อ lottery อันใดก็แล้วแต่อยู่หลักหน่วยหลักสิบ เอาใส่โหลด <laughs> ที่เขามักนะที่ชอบ นะ และวัน หวยออกวัน อังคารครั้งขึ้น มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งน่าจะมี เลขกำลังวันไปผูกก็ได้เด้อกำลังวันน่าจะมี ถ้าจำไม่ผิดเนาะอาจารย์ไม่ได้อยู่คู่มือไม่ในสมองเนี่ยน่าจะมี0มี3มี7เนาะกำลังวัน ของอาจารย์เด้นี่แต่ว่าของสำนักอื่นก็บ่ฮู้ <laughs> กำลังวันข้างขึ้นเนาะ และก็น่าจะขึ้น8ค่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนั้นแหละ นะ ก็ลองเอาไปพิจารณาบรรจุวนเวียนอยู่ในกำลังวันน้ำแน่ หรือเลขอีหยังก็แล้วเอามาผสมผสานเอาก็ได้พี่น้อง <laughs> นะ อาทิตย์จันทร์อังคารนะ อังคารก็3เนาะ นั่นแหละ นะที่สำคัญมันเป็นวันเกิดของอาจารย์ในวันอังคารสีชมพูนี่ ลองเอาไปพิจารณานะครับนะล่างก็คือล่างนั่นแหละบอกให้ทุกเทียถ้า FC ที่ติดตามก็จะรู้เนาะ ก็จะรู้ว่าเลขวิ่งเงินล้านก็ได้อีหลีแล้ววิ่งล้านก็ได้ล้านนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวัน วันศุกร์นะครับวันศุกร์เนาะนะขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮง ปังปังนะครับ วันที่16ก็วันพระเด้อพี่น้อง พิจารณาเอานะวันพระมีกี่วันที่ที่มันออกวันที่1กับวันพระเมื่อกี้มันมาน่าจะเป็น มาเก่าดิ มันถึงมาเป็น90ไงอาจารย์ซื้อ60ไปมันมาเลยมา90 <laughs> วันนี้ก็เป็นวันพระคือเก่า ล่องเบิง นะครับโอเคนะครับขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันนะครับเจอกันวัน ศุกร์ครับโชคดีสวัสดีครับ